อมใครบางครั้งก็สู้คน ถ้าโดนทำร้ายก่อนหรืออะไรแต่งานนี้รู้สึกว่าเราจะไปเรียน ให้จบปริญญาตรีไม่อยากมาตุยกลางคณะแล้วก็ มัน คือดูเชิงเขาอะ แล้วผมก็มองว่าคิดซะว่าทำบุญแล้วกันไม่สู้ไม่ปฏิเสธนะผมให้ แล้วผมก็คิดในใจผมจะให้เท่าไหร่ดี พอดีวันนั้นก็พอมีเงิน ผมก็คิดว่าผมไม่ได้รวยเลยนะแต่ตอนนั้นเป็นครูเปียโนทุกวันเสาร์มันจะมีเงินส่วนตัวที่ไม่ต้องขอแม่ไม่ต้องขอพี่สาวไม่ต้องขอทางบ้าน สุดท้ายผมก็คิดว่า ผมให้เขาสัก100แล้วกัน ผมให้100ครับคุณอัจจิมา รวยไหมครับรวยไหมครับ รวยไหม
ค่ะ ด้วยค่ะ <chuckles>
ผมใจใหญ่ผมใจใหญ่ ให้โจรดีใจเข้าใจไหม <laughs> พอมันมาผมก็โอ๊ยสวัสดีครับพี่ผมเป็นคนเรียบร้อย